เป็นพระเอกที่หล่อเป๊ะแล้วก็หน้าไม่เปลี่ยนจริงๆสำหรับเขตต์ ฐานทัพนะคะ แล้วก็เมื่อไม่นานมานี้เจ้าตัวได้ออกรายการร้องเพลงประกอบนะคะกับทางคุณบัวชมพูฟอร์ด อดีตคู่พระนางในละครเรื่องเสน่ห์รักนางซิน ซึ่งทำเอาหลายๆคนเนี่ยก็ฟินกันไปตามๆกันนะคะเพราะว่าได้เห็นทั้งสองคนเนี่ยมาคู่กันอีกครั้งค่ะ
มันมันทำให้นึกถึงวันเก่าๆเหมือนกันที่เคยร่วมงานกันมาจากเพื่อนร่วมงานที่เออเคยเคยจริงๆแล้วตอนที่เล่นเรื่องนั้นกับบัวก็ถือว่าเป็นหนึ่งในเรื่องที่มีเรตติ้งสูงที่สุดของช่องในตอนนั้น แล้วก็แฟนละครของของทั้งผมทั้งบัวก็น่าน่าจะมีภาพจำเกี่ยวกับละครเรื่องนั้นได้เป็นอย่างดีครับก็ขอบคุณครับขอบคุณขอบคุณแฟนๆทุกคนที่ยังติดตามกันอยู่นะครับผมไม่ว่ามันจะผ่านมาสักกี่สิบปีกันแล้ว
นอกจากนั้นนะคะพี่เขตยืนยันเรื่องราวที่ถูกโยงจากภาพเงากับข่าวดารารุ่นใหญ่เบี้ยวหนี้ซึ่งทางคุณเขตเผยว่าตั้งแต่เกิดมาไม่เคยยืมเงินใคร ส่วนประเด็นของการโยงนะที่มาที่ไปของเงานั้นเนี่ยก็มองว่าเป็นเรื่องปกติของวงการนี้ ซึ่งในเรื่องนี้ผมไม่ได้รับผลกระทบอะไร เพราะว่าคนที่รู้จักผมจะทราบว่าไม่ใช่ผมอยู่แล้ว จริงๆแล้วเนี่ยการบอกใบ้ถ้ามีหลักฐานก็เปิดหน้าออกมาเลยก็ดีเหมือนกัน เพราะจะได้ไม่กระทบกับคนอื่น คนที่ไม่เกี่ยวข้องค่ะ ขอขอบคุณคุณผู้ชมทุกคนนะคะที่ติดตามรายการ Inside News Tonight อย่าลืมกดกระดิ่งและกด subscribe กันด้วยนะคะ เรายังมีคลิปวิดีโออื่นๆอีกมากมายค่ะ และถ้าคุณผู้ชมนะคะไม่อยากพลาดการรับชมแบบสดๆ สามารถติดตามได้ที่ Facebook Fanpage True Insight เข้าไปกดติดตามได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้เลยค่ะ